สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟไทบ้านอีสานอินดี้ครับผม วันนี้เรามาอยู่กับทีมงานอ่า วัยรุ่นสร้างตัวนะครับ การเล่นน้ำ เอาที่สบายใจครับ ก็น่าจะล่องแพกันนะครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูพาพี่น้องมาดูมาชมกัน กับบรรยากาศ อีสานบ้านเฮาครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงฤดูเข้าหน้าแล้งแล้วนะครับ เต็มตัวครับปกติน้ำตรงนี้ก็เยอะ พอสมควร ช่วงนี้น้ำลดลงแล้ว วัวควายลงไปอยู่ในห้วยหมดแล้วนะครับตอนนี้ ไกลๆโน่นก็ ฝายเกาะแก้วนะครับฝายเกาะแก้วตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับไกลๆ อ่าโซนโซนนี้ก็จะเป็นโซนของอ่าพิกัดบ้านขามเหนือตำบลสวายอำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นพื้นที่ร้อยต่อสองจังหวัดนะครับตรงนี้ อ่ะวันนี้พาพี่น้องมาดูบรรยากาศ โดยรอบ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อประปานะครับเป็นประปาหมู่บ้านของในส่วนของตำบลสวายนะครับ เป็นประปาที่ใช้หลายหมู่บ้านครับตรงนี้ สูบน้ำจากตรงนี้ไป วันนี้เลยมา ดูบรรยากาศกันหน่อยครับวันนี้ก็ แดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับมีลมเล็กน้อยถึงปานกลางมากเป็นหย่อมๆนะครับ ช่วงนี้ก็เหลือไม่เยอะครับ เลยพามาดู งานวัยรุ่นสร้างตัวครับ เด็กรุ่นใหม่ อืม อืม
ไม่ได้พ่อหนูพ่อมัน พ่อมันสะสมยาเสพติดนู่น พ่อมันสะสมยาเสพติดก็คุกค่ะอาเก่งค่ะ
อ่ะเอาที่สบายใจครับพี่น้องครับ
มาดิไปมาดิ
ดูกายกรรมไปนะครับพี่น้องครับ แต่เขาจะโชว์อะไรนะครับ <laughs> อ่า ช่วงนี้ก็ฝนเพิ่งตกไปได้สองวันนะครับก่อนหน้านี้ครับฝนตกหนักมากครับแถวบ้าน กบเขียดนี่ออกเยอะครับ วันนี้ก็บรรยากาศดีหน่อยไม่ร้อนเท่าไหร่ อืม อ่ะทางนั้นท้องฟ้ามืดครึ้มแล้วครับคาดว่าน่าจะ เริ่มเข้ามาแล้วนะครับอาจจะมีฝนตก ช่วงเย็นไม่แน่นะครับฝนอาจจะตก ช่วงนี้ก็ เด็กนักเรียนก็เริ่มปิดเทอมแล้วช่วงนี้ก็ว่าง จากการไปเรียนก็นี่นะครับ เล่นน้ำคลายร้อนกัน
ไม่ถึงจริงตรงนั้น แจ็คตรงนั้นถามไม่ถึงจริงบอก
ลมเย็นสบายนะครับช่วงนี้ กับอากาศ ฟ้าหลังฝนครับฝนตกได้สองสามวัน บรรยากาศโดยทั่วไปก็ถือว่าดี ส่วนโซนมุมนี้ก็ มีปลูกนาปังเล็กๆน้อยๆนะครับไม่เยอะ มากันต่อไปครับพี่น้อง กับการ ใช้ชีวิตช่วงหน้าแล้งนะครับช่วงนี้ก็ โควิดก็ เริ่มระบาด เยอะขึ้นมาทุกทีแล้วครับในโซนของตำบลสวายอำเภอปรางกูจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เหมือนน่าจะมีเก็บพื้นที่นะครับช่วงนี้ แต่ต้องอยู่กับ โรคตัวนี้ให้ได้เนาะ เดี๋ยววันหนึ่งก็ กลับมาเหมือนเดิม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็พามาชมมา ดูกับทีมงานวัยรุ่นสร้างตัว เล่นน้ำเด็กๆเล่นน้ำกัน แล้วก็มาดูวิวบรรยากาศอ่า ห้วยหนองคลองบึงอีสานบ้านเฮา นะครับ อ่ะฝากพี่น้อง ติดตามเหมือนเดิมนะครับกับช่องเชฟไทบ้านอีสานดีนะครับเฟซเฟซบุ๊กนะครับ อ่ะฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่ออนาคตจะได้เป็นช่องดังกับเขาสักที อ่ะฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ